การฉีดวัคซีนโควิด WHO องค์การอนามัยโลกได้เตือนฉีดวัคซีนสลับชนิดเสี่ยงอันตรายแต่หมอประเทศไทยมั่นใจว่ามาถูกทางแล้วก็มีผลการศึกษารองรับด้วยแพทย์อาวุโสศิริราชจุฬาหนุนมติคณะกรรมการโรคติดต่อที่ให้ใช้วัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แบบผสมสูตรโดยยืนยันว่าเป็นแนวทางที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในไทยและก็ยังมีผลศึกษารองรับในขณะที่หัวหน้าคณะวิทยาศาสตร์ประจำองค์การอนามัยโลก WHO ได้ออกมาเตือนถึงอันตรายจากการที่ประเทศต่างๆได้ออกนโยบายฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แบบผสมสูตรดร.ซุมยาสวามินาธานซึ่งเป็นหัวหน้าคณะวิทยาศาสตร์ประจำองค์การอนามัยโลกได้เตือนว่าการสร้างภูมิคุ้มกันโดยการจับคู่วัคซีนจากผู้ผลิตหลายรายมาผสมกัน ซึ่งในหลายประเทศกำลังดำเนินการอยู่นั้น ถือเป็นแนวโน้มที่อันตรายเพราะว่ายังมีข้อมูลการวิจัยว่าด้วยการฉีดวัคซีนแบบผสมสูตรอยู่น้อยมากจนไม่อาจจะทราบได้ว่ามีผลข้างเคียงอย่างไรบ้างซึ่งการจับคู่ผสมวัคซีนต่างชนิดเข้าด้วยกันเป็นกระแส ความนิยมที่ค่อนข้างเสี่ยงและเราก็ยังอยู่ในขั้นที่ปราศจากข้อมูลหลักฐานใดๆที่จะมาสนับสนุนในเรื่องนี้สถานการณ์ในอนาคตอาจจะตกอยู่ในความปั่นป่วนก็เป็นไปได้หากประชาชนเริ่มตัดสินใจเอาเองว่าจะฉีดวัคซีนเข็มที่2ที่3ที่4หรือไม่อย่างไรและจะฉีดเมื่อใดแน่ดร.ซุมยาได้กล่าวไว้ทั้งนี้องค์การอนามัยโลกได้แถลงเตือนในข้างต้นหลังจากที่เมื่อวานนี้วันที่12กรกฎาคมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติของไทยซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีมติเห็นชอบให้ฉีดวัคซีนต่างชนิดร่วมกันได้โดยผู้ที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคเข็มที่1แล้วก็ให้ฉีดวัคซีนต่างชนิดร่วมกันได้โดยผู้ที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคเข็มที่1แล้วก็ให้ฉีดเข็มที่2เป็นแอสตราเซเนกาโดยมีการฉีดเว้นระยะห่างกัน 3-4 สัปดาห์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนากลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าด้วยนอกจากนี้คณะกรรมการโรคติดต่อยังมีมติรับทราบในเรื่องการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือ booster dose สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าโดยได้กระตุ้นภูมิจะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นชนิดของ viral vector เป็นหลักเนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์ส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนชนิดเชื้อตายของซิโนแวคซึ่งผู้เชี่ยวชาญไทยพบว่าการให้วัคซีนคนละชนิดจะมีผลดีต่อการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 เพิ่มมากขึ้นจากนี้ก็ยังมีรายงานล่าสุดขององค์การอนามัยโลกได้บอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดจากทั่วโลกได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกันแล้วในขณะที่ ยอดผู้เสียชีวิตก็กลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งหลังจากมีแนวโน้มลดลงตลอดช่วง 10 สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์ที่ย่ำแย่นี้มีสาเหตุจากการระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียแต่ที่ผ่านมาในขณะนี้ได้แพร่กระจายไปยังกว่า 104 ประเทศทั่วโลกแล้วด้านนายเทดรอส อาดานอม เกเบรเยซัสผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกได้แถลงด้วยว่ายังคงมีความไม่เท่าเทียมกันในการกระจายวัคซีนไปยังประเทศที่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันโดยตอนนี้ประเทศที่ร่ำรวยเริ่มสั่งจองวัคซีนโควิดเพิ่มเติมสำหรับฉีดกระตุ้นภูมิคุ้มกันเป็นเข็มที่ 3 แล้วหลายล้านโดสในขณะที่ประเทศรายได้ปานกลางและก็ยากจนส่วนใหญ่ยังคงขาดแคลนวัคซีนโดยไม่มีพอแม้จะฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์แนวหน้าไปก่อนด้วยผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกยังระบุว่าบริษัทผู้ผลิตวัคซีนอย่างไฟเซอร์และโมเดอร์นากำลังมุ่งผลิตวัคซีนป้องกันโควิดเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดในประเทศที่ร่ำรวยที่มีอัตราการได้รับวัคซีนสูงอยู่แล้วในขณะที่2บริษัทดังกล่าวควรจะเข้าร่วมโครงการโคแว็กซ์เพื่อเป็นการช่วยกระจายวัคซีนไปยังประเทศที่ขาดแคลนอยู่มากกว่าดร.ซุมยาหัวหน้าคณะวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกยังกล่าวเสริมอีกว่าในขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันความจำเป็นของการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 หากได้รับวัคซีนครบโดสเป็นพื้นฐานไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ดร.สมยาก็ไม่ได้ปฏิเสธถึงความที่จะเป็นไปได้ที่อาจจะต้องฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 กันในวันหนึ่งข้างหน้านี้ส่วนนายแพทย์ยงชี้วัคซีนสลับชนิดเหมาะกับไทยวันนี้วันที่ 13 กรกฎาคมกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงข่าวโดยเชิญศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 สลับชนิดกันโดยนายแพทย์ยงได้กล่าวถึงสาเหตุที่ไทยนำแนวทางการฉีดวัคซีนโควิดสลับชนิดมาใช้เพื่อเป็นการเพิ่มภูมิต้านทานว่ามาจากการที่ปริมาณวัคซีนในไทยมีจำกัดทำให้จำนวนประชากรที่ได้รับวัคซีนแล้วมีน้อยกว่าเป้าหมายที่ได้วางไว้กล่าวคือนับตั้งแต่ไทยเริ่มฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ซึ่งจนขณะนี้ยังฉีดได้ไม่ถึง 13 ล้านโดสอีกสาเหตุประการหนึ่งวัคซีนต้านโควิดที่ผลิตในระยะแรกโดยใช้สายพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนแต่ขณะนี้มีไวรัสกลายพันธุ์ทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนที่ผลิตในรุ่นแรกประสิทธิภาพลดลงเมื่อต้องใช้รับมือกับสายพันธุ์ระบาดที่มีอยู่ในปัจจุบันวัคซีนโควิดที่ประเทศไทยใช้มี2ชนิดคือวัคซีนเชื้อตายได้แก่วัคซีนของซิโนแวคและก็ ซิโนฟาร์ม แล้วก็วัคซีน viral vector ได้แก่วัคซีนของแอสตราเซเนกาการศึกษาล่าสุดพบว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนเชื้อตายครบ 2 โดสไปแล้วจะมีภูมิต้านทานเท่ากับผู้ที่หายป่วยจากการติดเชื้อสายพันธุ์อู่ฮั่นดั้งเดิม แต่เมื่อมีการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่เช่นอัลฟาเดลต้าจึงจำเป็นต้องมีภูมิต้านทานที่สูงขึ้นนายแพทย์ยงยังอธิบายต่อว่าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางไวรัสวิทยาคลินิกได้ทำการศึกษาวิจัยรูปแบบการให้วัคซีนเพื่อในการเพิ่มภูมิต้านทานซึ่งการสลับชนิดของวัคซีนก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่ศึกษาและก็พบว่าการให้วัคซีนเข็มแรกเป็นชนิดเชื้อตายแล้วก็ตามด้วยวัคซีนชนิด viral vector จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีมากการฉีดวัคซีนเชื้อตายก่อนเปรียบเสมือนการทำให้ร่างกายของเราติดเชื้อแล้วก็ไปสอนให้นักรบหรือหน่วยความจำของร่างกายเอาไว้หลังจากนั้นอีกประมาณ 3-4 สัปดาห์เราค่อยไปกระตุ้นด้วยวัคซีน viral vector ที่มีอำนาจในการกระตุ้นเซลล์ร่างกายให้สร้างภูมิต้านทานมากกว่าหัวหน้าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางไวรัสวิทยาคลินิกได้กล่าวไว้นายแพทย์ยงยังอธิบายผลการศึกษาอีกว่าถ้าให้วัคซีนเชื้อตายของซิโนแวคก่อนแล้วตามด้วยแอสตราเซเนกาจะมีภูมิต้านทานสูงขึ้นเร็วแต่ก็ยังไม่สูงเท่ากับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา2เข็มแต่อย่างน้อยก็ได้ภูมิต้านทานที่สูงในเวลาเพียง 6 สัปดาห์แทนที่จะต้องรอไปถึง 12 สัปดาห์นายแพทย์ยงยังกล่าวอีกว่าจากการติดตามผู้ที่ได้รับวัคซีนมากกว่า 40 รายในระยะเวลา 1 เดือนได้ข้อมูลดังนี้ฉีดวัคซีนซิโนแวค2เข็มภูมิต้านทานสูงเท่ากับคนไข้ที่หายจากการติดเชื้อซึ่งยังไม่สูงพอที่จะสามารถป้องกันการติดเชื้อกลายพันธุ์ได้ต่อมาฉีดแอสตราเซเนกา2เข็มภูมิต้านทานจะสูงเพียงพอที่จะป้องกันไวรัสที่กลายพันธุ์ได้แต่ต้องใช้เวลาถึง 14 สัปดาห์ต่อมาทดลองว่าฉีดวัคซีนซิโนแวคเป็นเข็มที่ 1 และก็ฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่ 2 ภูมิต้านทานขึ้นมาเกือบเท่ากับการฉีดแอสตราเซเนกา2เข็มแต่ก็ใช้เวลาน้อยกว่าคือเพียง 6 สัปดาห์ซึ่งในสถานการณ์การระบาดของโรคที่เป็นไปอย่างรุนแรงเช่นนี้หรือรวดเร็วขนาดนี้ถ้าเรารอเวลาถึง 12 สัปดาห์ไม่ได้การที่จะต้องให้ภูมิสูงขึ้นอย่างเร็วการฉีดวัคซีนสลับเข็มแล้วใช้เวลาเพียงแค่ 6 สัปดาห์มันจึงน่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศไทยซึ่งนายแพทย์ยงได้สรุปไว้แล้วก็ยังกล่าวว่าแนวทางการฉีดวัคซีนสลับชนิดนี้เหมาะกับไทยเพราะว่าไทยมีวัคซีนเพียง2ชนิดคือเชื้อตายแล้วก็ viral vector แต่ถ้าหากมีวัคซีนอื่นที่ดีกว่าเข้ามาในอนาคตก็สามารถหาแนวทางที่ดีกว่าหรือใช้วัคซีนที่มีการพัฒนาเพื่อสายพันธุ์ที่เฉพาะเจาะจงได้สำหรับประเด็นในเรื่องของความปลอดภัยนั้นนายแพทย์ยงได้กล่าวว่าการเก็บข้อมูลอาการข้างเคียงของผู้ที่ฉีดวัคซีนสลับชนิดในไทยมากกว่า 1,200 ราย ซึ่งส่วนใหญ่ฉีดที่โรงพยาบาลจุฬาไม่พบอาการผู้มีข้างเคียงที่รุนแรง แล้วก็เป็นเครื่องยืนยันอีกข้อหนึ่งได้ว่าการให้วัคซีน 2 อันนี้ที่สลับกันมีความปลอดภัยในชีวิตจริง ในขณะที่ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้เห็นถึงการฉีดวัคซีนสลับชนิดว่าน่าจะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และเขาก็อธิบายว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนั้นจะมีเซลล์ 2 กลุ่ม คือเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า T cells กำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อเอง ซึ่งวัคซีนในกลุ่ม Viral Vector ทำหน้าที่นี้ได้ดี แล้วก็ B cells สามารถจัดการเชื้อได้โดยการสร้างแอนติบอดี ซึ่งวัคซีน mRNA และเชื้อตายทำงานในส่วนนี้ได้ดี ดังนั้นนั่นจึงเป็นที่มาให้มีการจับคู่วัคซีนคือ เมื่อวัคซีนเข็ม 1 และ 2 กระตุ้นการทำงานที่ต่างกันผลก็น่าจะดีที่สุด นายแพทย์ประสิทธิ์ได้กล่าวทิ้งท้าย